คือแบบกูรูคีล่าเห็นผมออกไกอามาด่าผมเละ ผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมผมออกไกอามาถึงโดนด่า แล้วก็จะมาบอกผมว่าให้ออก full damage ดีกว่า เอาตรงๆนะมันอาจจะดีกว่าก็จริงครับ แต่ว่าผมไม่ถนัดในการเล่นแบบนั้น เพราะว่าผมยังเล่นคีล่าเป็นมือใหม่อยู่ เพราะฉะนั้นผมก็จะเน้นเป็นออกไกอามาเพื่อเอาตัวรอดนะครับ ผมไม่ได้แนะนำให้คนอื่นออกตามนะ แต่ว่าผมถนัดเล่นแบบนี้มันเอาตัวรอดได้ง่ายกว่า แล้ว damage ของคีล่ามันก็แรงอยู่แล้ว เกมที่ผมจะออกเป็น full damage ก็จะเป็นเกมที่นำจัดๆเลย หรือว่าฝั่งข้ามมีตัวบางๆเยอะๆ ส่วนเกมที่ผมออกไกอาก็จะเป็นเกมที่ฝั่งข้ามมีตัวเวทเยอะ หรือจะเป็นเกมที่ผมจำเป็นจะต้องเข้าไปเปิดก่อน เพราะหลาย ๆ เกมที่ผมกดไปอ่ะมันไม่มีคนเปิดให้ แต่ให้รอเข้าจังหวะ 2 ตลอดมันก็ไม่ใช่ถูกไหม ถ้าผมไม่ยอมเปิดเพื่อนไม่ยอมเปิดแล้วจังหวะมันสวยจริงๆน่าเปิดอ่ะ แล้วเราเลือดไม่พอที่จะเล่นในจังหวะนั้น มันก็ทำให้เราเสียโอกาสไง ถ้าเป็นการ solo queue assassin mage หรือว่า carry ยังไงคีล่า damage มันก็พออยู่แล้ว แค่มีดาบแซดอันเดียวอ่ะมันก็แรงเว่อร์ๆแล้วเว้ย ส่วนพวก tank fighter เราก็ทำจังหวะให้เพื่อนจัดการไป ผมไม่ได้บอกว่าคีล่าสาย damage ไม่ดีนะ แต่มันแล้วแต่คนชอบอ่ะ